สมัครเรียน E-Academy บอกเลยว่าง่ายนิดเดียว ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ e academy dot d i t p dot go dot t h เข้ามาในเว็บไซต์แล้วคลิกเข้าสู่ระบบกดปุ่มสมัครสมาชิก ในหน้านี้กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน จากนั้นกดยืนยันการสมัครค่ะ อย่าลืมตรวจสอบอีเมล เพื่อยืนยันการสมัครด้วยนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ระบบ E-Academy กัน ในหน้านี้ให้เราคลิกเข้าสู่ระบบ DITP จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านที่เราได้สมัครไว้ แล้วกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาหน้าหลักของ E-Academy จะเห็นได้ว่ามีหลักสูตรให้เราได้เลือกเรียนตามความสนใจ ให้เราเลือกหลักสูตรที่เราสนใจ แล้วกดปุ่มสมัครเรียน จากนั้นก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้อง แล้วกดส่งใบสมัครได้เลย เพียงเท่านี้เราก็พร้อมเรียนรู้ได้ทันที ลองไปทำตามกันดู แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ